รอมาทั้งอาทิตย์นะครับ
แม่มึงใจจะกูได้นะ
จันทร์ถึงเสาร์ครับทำงานฝนไม่ตกนะครับวันอาทิตย์ วันอาทิตย์แม่งตกนะครับ
ฝนตกอีกแล้ว คืนนี้ตัว
โอ้บัวแท็กใช้แล้ว
เธอที่ โอ้โหลืมหาย
โอ้ ลงบนไปนี่ลงบนไปนี่ มาทายยังนี่
โอ
โอ้ลงแท็กออกเส้ยเนาะบอกคิง บอกคิง
แล้วลูกสาวคนโตที่ปกติ ฉันไม่ได้เห็นแกฉันจะเรียกแกว่าลูกได้ไง
เดินทางจาก นิคมพัฒนานะครับตอนนี้นั่งสองแถวระยองเก่านะครับ จากนิคมนั่งรถจน เมื่อย จากนิคมพัฒนามา สามสิบบาทขนมจีนนะครับ ข้ามบขส ก่อนไปนะครับ
กูแล้วที่เบิร์ดเขียนเราจะไม่ใส่กันในแบน
ครับ เนี่ย ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ นั่งรถจนเปื่อย
อะไรวะ
<laughs> นั่งรถจนเปื่อยบอกเลย เหี้ย
หาเรื่องนี้ หาเรื่องออกกูบอกนี่มันไหนมันบอก หอยงอกเองแล้ว
นั่งรถจนเปื่อยครับวันนี้
หอยเรื่องตีนเลย
นะครับหลังจากที่เรานั่งกันมานาน แหลมแม่พิมพ์ คนก็เยอะนะครับวันนี้วันอาทิตย์วันหยุด มากันสามสี่คนนะครับ ความรู้สึกเป็นยังไงครับมาถึงแล้ว
เมื่อย เมื่อยครับ
รู้สึกยังไงครับ
จากเสียอะไรกันครับเนี่ย
รู้สึกยังไงครับมาถึงทะเลครั้งแรกในชีวิต
ก็ดี ก็เยี่ยมดีนะ
โอ้นี่ครับเขาจะไปหาหอยนะครับ คุณคิงครับ
แล้วเนี่ยมันมันดูแต่วิธีจะปามือเปล่าเนี่ย
นี่ครับ คุณคิงครับ
เนี่ยกูเริ่มกูเริ่มบันทึกกูคิง
คุณคิงครับคุณทำอะไรครับคุณครับ
ฮะ
คุณหาอะไรครับ
หาหอยไงเพื่อน
หาหอย
มึงไปเบิดเรื่องก่อนนั้นเราไปสูบซะ
หาหาหอยเหรอครับ
ไปเติมบนเกาะนั้นได้น่ะ
เดี๋ยวกูหาหอยก่อนเพื่อน
โอ้โห
คุณนะวะ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ครับโอ้ ทะเลระยองก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ร้อนนะครับ ที่แรกมาแบบฝนตกนึกว่าจะฝนตกอยู่แล้วนี่โคตรแจ่มเลยครับ
ก็บอกแล้วว่าถ้ามาหยุดถ้า
ครับ ได้เวลากลับ อยู่กันยันเย็นเลยนะครับวันนี้ อยู่
ทะเลหาดวะ โอ้
โอ้โห
กูไม่เลือดตอนเลยวะ
เมื่อยเลยครับ อ้า